ยุคที่เด็กรุ่นใหม่เติบโตมากับสื่อโซเชียลผู้ปกครองหลายคนอาจเป็นกังวลว่าเราจะดูแลลูกหลานของเราอย่างไรให้ปลอดภัยจากภัยต่างๆที่แฝงมาทั้งสื่อออนไลน์ไปติดตามคำแนะนำเรื่องนี้จากผู้เชี่ยวชาญกันครับก็จะมีตั้งแต่ในเรื่องของคอนเทนต์หรือว่าข้อมูลที่อยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นข้อมูลที่ยังไม่เหมาะสมกับวัยบางส่วนวัยวรุ่นบางคน,นไม่รู้ว่าข้อมูลดังกล่าวควรจะคิดไปทำนองไหน บางอันก็คือเป็นเรื่องของข่าวซึ่งเป็นข่าวที่ไม่จริงหรือในบางเรื่องเนี่ยเป็นการที่มีคนส่งต่อแล้วเป็นการแชร์ข้อมูลที่ผิดหรือบางทีเกิดการกระทําการกลั่นแกล้งหลังแกโบนโลกออนไลน์ที่เรียกว่าไซเบอร์บุลรี่ก็จะมีกรณีที่เด็กถูกเพื่อนรวมปลุ่มกันแล้วตั้งแอคาว f เฟซบ o ๊กปลอมโดยที่ตัวเด็กเนี่ยไม่รู้ตัวเพราะว่าถูกกลั่นแกล้งหลังแกโดยไม่รู้ตัว จนมีคนมาถามเขาว่าข้อมูลที่ลงเนี่ยเธอลงจริงหรือเปล่าเนื่องจากเนื้อหาที่ลงเนี่ยจะลงเป็นทํานองเรื่องของการขายบริการทางเพศกรณีแบบนี้คือเด็กเขาถูกเพื่อนกลุ่มหนึ่งไม่ชอบเขาแล้วไปตั้งเฟซบุ๊กกลองเพื่อทําให้คนเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วทางครอบครัวจะเตรียมป้องกันภัยที่มากับสื่อออนไลน์ได้อย่างไรรวมถึงเด็กๆเ,เองหากเขาเจอเรื่องแบบนี้เขาควรจะจัดการยังไงครับ พ่อแม่ก่อนที่จะมอบมือถือให้ลูกในการไปใช้เองต้องมีกฎกติกาลูกที่ชัดเจนพ่อแม่ต้องรู้ว่าลูกจะตอบสนองยังไงเวลาที่เกิดเรื่องทางโลกในโซเชียลมีเดียหรือลูกจะมีภูมิคุ้มกันอย่างไรเวลาที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียเมื่อพ่อแม่ตกวงกฎกติกาชัดเจนแล้วมีข้อกําหนดชัดเจนว่าถ้าลูกทําผิดกฎลูกจะโดนลงโทษแบบไหนแานกันถ้าลูกทําถูกต้องลูกจะได้รับการยอมรับในแบบไหน หลังจากนั้นแล้วพ่อแม่มีหน้าที่ในการกํากับติดตามและดูแลครับว่าเด็กทําตามกฎทําตามกตมกิกาหรือเปล่าหรือเมื่อมีการผิดกติกาพ่อแม่ควบคุมกฎนั้นอย่างจริงจังหรือไม่เมื่อไหรที่เกิดภัยโลคออนไลน์เด็กควรจะจัดการโดยตั้งสติก่อนครับอย่างแรกถ้าคิดด้วยตัวเองไม่ได้เด็กควรจะเข้าหาผู้ใหญ่ครับเช่นครูเช่นพ่อแม่หรือพี่ที่เขาสนิทที่เขารู้จักแล้วสามารถจะแลกเปลี่ยนเรื่องดังกล่าวได้ แม้วัยรุ่นจะเป็นวัยอยากรู้อยากลองแต่ความรักและความเข้าใจกันในครอบครัวก็จะเป็นเกราะที่ช่วยคุ้มครองความปลอดภัยให้บุตรหลานของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วกลับมาพบกับรายการโซเชียลบายจุฬาลงกรณ์ยูนิเวอร์ซในครั้งต่อไปได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ